ทุกวินาทีเราท้าทายขีดจำกัดของความเป็นไปได้ ด้วยความกล้าที่มุ่งสู่อนาคต เมื่อทุกวินาทีมีความหมาย ความแม่นยำและความเสถียรคือสิ่งที่สร้างความแตกต่าง ขอแนะนำ DJI Matrice 400 อากาศยานที่ออกแบบมาเพื่อความทรงพลัง พร้อมลุยทุกภารกิจที่ท้าทาย Matrice 400 มาพร้อมโครงสร้างรุ่นใหม่ล่าสุด รวมแบตเตอรี่ความจุสูง ไลดาร์คลื่นเรดาร์ระดับมิลลิเมตร ระบบมองเห็นรอบทิศ โมดูลส่งสัญญาณภาพ รีเลย์ และหน่วยประมวลผลอัจฉริยะ รองรับน้ำหนักบรรทุกสูงสุด 6 กิโลกรัม พร้อมติดตั้งอุปกรณ์ขั้นสูงที่หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะลม ฝน หรือฝุ่น Matrice 400 ก็พร้อมลุยโดยไร้ข้อจำกัด แม้ติดกล้อง H30T ยังสามารถบินต่อเนื่องได้นานถึง 59 นาที และทำความเร็วได้สูงสุด 25 เมตรต่อวินาที ระบบส่งสัญญาณ O4 Enterprise ระยะไกลถึง 40 กิโลเมตร รองรับ DJI Cellular Dongle 2 เพื่อความเสถียรในทุกสภาพแวดล้อม เมื่อปฏิบัติงานในพื้นที่ภูเขา ระบบรีเลย์วิดีโอทางอากาศ ช่วยขจัดจุดอับสัญญาณ และข้ามสิ่งกีดขวางได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไลดาร์และคลื่นเรดาร์ระดับมิลลิเมตร ช่วยให้ตรวจจับสิ่งกีดขวางขนาดเล็กได้อย่างแม่นยำ เมื่อใช้ร่วมกับ H30 Series การตรวจสอบสายไฟและสายกาวอัตโนมัติจะราบรื่นยิ่งขึ้น จับคู่กับ ZenMode L2 เพื่อให้โดรนบินตามแนวสายไฟได้อย่างแม่นยำ และหลบเลี่ยงเส้นตัดขวางโดยอัตโนมัติ ระบบแสดงผลแบบเรียลไทม์ช่วยให้คุณตรวจสอบคุณภาพข้อมูลได้ทันทีขณะบิน สามารถเก็บข้อมูล Point Cloud ได้ไกลสูงสุดถึง 15 กิโลเมตร Matrice 400 เสริมความสามารถต้านสัญญาณรบกวน ด้วยโมดูล Sub 2G และ DJI Cellular Dongle 2 เพื่อความเสถียรอย่างต่อเนื่อง ในโหมด Cruise นักบินสามารถโฟกัสไปที่ภาพถ่ายทอดสด โดยไม่ต้องควบคุมเอง AR Projection บนแผนที่ช่วยแสดงจุดบินให้เห็นได้อย่างชัดเจน ระบบ Thermal Smart Detection จากกล้อง H30T ตรวจจับเรือและวัตถุอื่น ๆ ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน การวัดระยะของเรือด้วยเลเซอร์ และการลากเส้นบนหน้าจอ ช่วยให้ได้ข้อมูลระยะห่างที่แม่นยำยิ่งขึ้น Flight Hub 2 แสดงภาพการบินแบบครบวงจร ช่วยให้วางแผนภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด Matrice 400 ยังรองรับการขึ้นบินและลงจอดบนเรือ แม้พื้นที่ห่างไกลจากฝั่ง ในสถานการณ์ฉุกเฉิน Matrice 400 ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว เข้าถึงพื้นที่สำคัญได้ทันที เมื่อใช้ร่วมกับแบตเตอรี่แบบต่อสาย สามารถลอยตัวต่อเนื่อง เพื่อสนับสนุนภารกิจกู้ภัยทางอากาศ ระบบตรวจจับความร้อน ช่วยระบุตำแหน่งยานพาหนะและวัตถุได้อัตโนมัติ เครื่องมือเลเซอร์ Pinpoint และการลากเส้น ช่วยวางเส้นทางกู้ภัยที่มีประสิทธิภาพแบบเรียลไทม์ จับคู่กับ Zenmuse P1 เพื่อสร้างแผนที่ความแม่นยำสูงในพื้นที่ขนาดใหญ่ และซับซ้อนได้อย่างง่ายดาย รองรับเส้นทางบินทั้งแบบลาดชันและเรขาคณิต พร้อมฟีเจอร์ Real-Time Telefollow และถ่ายภาพเฉียง 5 ทิศทาง ที่ช่วยเก็บข้อมูลได้อย่างรวดเร็วในพื้นที่กว้าง ภารกิจถ่าย Orthophoto ทำความเร็วได้ถึง 25 เมตรต่อวินาที เพิ่มประสิทธิภาพได้ถึง 60% เมื่อใช้ร่วมกับ DJI Terra คุณสามารถสร้างโมเดล 3 มิติความแม่นยำสูง เพื่อใช้เป็นทรัพย์สินดิจิทัลได้ทันที เพื่อรองรับภารกิจที่หลากหลาย Matrice 400 สามารถติดตั้ง Manifold 3 เพื่อเสริมพลังประมวลผล และเชื่อมต่อกับระบบภาคอุตสาหกรรมได้อย่างไร้รอยต่อ ไม่ว่าจะเป็นเวลาใด หรือสภาพแวดล้อมแบบไหน DJI Matrice 400 ก็พร้อมเคียงข้างคุณ ด้วยพลังแห่งนวัตกรรม มันเปลี่ยนทุกภารกิจให้กลายเป็นก้าวใหม่ที่ยิ่งใหญ่ เปิดทางให้คุณกล้าท้าทายขีดจำกัด และเดินหน้าสำรวจโลกใบนี้ได้ไกลกว่าที่เคย